อีกหนึ่งซีรีส์ที่ตอนนี้ถูกพูดถึงอีกเช่นกัน เพราะอะไรรู้ไหมเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คู่จิ้นเคมีใหม่เกิดขึ้นอีกแล้วครับท่าน คือต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าซีรีส์วายโดยเฉพาะนะฮะของไทยๆเนี่ยมีหลากหลายซีรีส์เลย ที่แจ้งเกิดเหล่าดารานักแสดงมากมาย และคู่นี้ถือว่าเป็นคู่จิ้นเคมีใหม่ค่ะ น้องสกายกับน้องนานินะฮะถือว่าโคจรมาเจอกันในครั้งแรก และก็ทำได้ดี ส่งความหวานให้กับพวกเราได้เห็นจริงๆแล้วเนี่ยอย่าเรียกว่าความหวานดีกว่า ถ้าในซีรีส์เนี่ยเขาเป็นความโหดค่ะคุณผู้ชม ตบจูบอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งเราบอกว่าเรื่องนี้ค่ะหลายๆคนรอคอยมานานแล้ว มิตรภาพคราบศัตรูนะคะ High School Frenemy นั่นเองค่ะ เรื่องนี้ถึงต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูเพราะหลังจากที่ซีรีส์เรื่องนี้ on air ไปนะ โอ้โห คือคนดูเนี่ยบอกว่าพี่เล็กซี่ มันสะใจจริงๆเลยสะใจในเรื่องอะไรบ้างมาดูตรงนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวนะคะของนักเรียน ในโรงเรียน high school นี่แหละค่ะแต่มันเกิดเรื่องราวขึ้นนะฮะมีหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันมีศึกใหญ่กันเกิดขึ้นกับอดีตเพื่อนรักที่ตายแทนกันได้นะฮะรวมไปถึงค่ะมันมีศัตรูด้วยในเทอมใหม่เนี่ยนะฮะก็จะมีคนเข้ามาเรียนใหม่ๆแล้วมันก็เกิดเรื่องราวขึ้นกับการฟื้นฟูความสัมพันธ์หรือความแตกหักที่มันเคยแตกหักไปแล้วนะฮะน้องสกายถ่ายทอดได้ดีมากน้องนานิถ่ายทอดได้ดีมากจิรันธนินนะฮะน้องเอสสุปค่ะรวมไปถึงนะฮะน้องเอเจน้องเจเจน้องพร้อมน้องบอนนี่โอ้ยอีกหลากหลายนักแสดงเลยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันหลังถ้ามีเวลาเนี่ยนะจะเจาะลึกกันเรื่องนักแสดงแต่ละคนนะฮะแต่ตอนนี้ขอเจาะที่สองคนก่อนน้องสกายกับน้องนานิน้องสกายเนี่ยถือว่านะคะคุณผู้ชมขาแจ้งเกิดจากภาพยนตร์แจ้งเกิดจากซีรีส์หลากหลายเรื่องนะฮะที่เราเนี่ยบอกว่าทำไมถึงเป็นการพลิกบทบาทเรื่องของสกายสกายในครั้งนี้เป็นซีรีส์วายแบบเต็มตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะที่น้องสกายเนี่ย มาเล่นมาฝากฝีไม้ลายมือไว้ในซีรีส์เรื่องนี้และรับบทเด่นด้วยนะคุณผู้ชมขาโคจรมาเจอกับน้องนานิซึ่งน้องนานิเนี่ยโอ้โหเคยฝากฝีไม้ลายมือไว้ใน เอฟ โฟร์ Thailand จำได้ไหมคุณผู้ชมนะตอนนั้นก็โด่งดังแล้วนะตอนนี้ก็กลายเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่กำลังมาแรงมากได้เห็นด้วยนะคะว่าความน่ารักเป็นอย่างไรอ่ะฝากด้วยละกันคุณผู้ชม